Hi children, welcome to your science class. It's me again, Teacher ปุ้ย and for today we are going to talk about our needs. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Science มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความต้องการของเรา First of all, you have to know about vocabularies for this lesson. ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆ จะต้องรู้เกี่ยวกับคำศัพท์สำหรับบทเรียนนี้ค่ะ มาท่องไปพร้อมๆกันนะคะ Let's start. Group group หมู่ กลุ่ม พวก หรือจัดกลุ่ม Below below ข้างล่าง หรือข้างใต้ Food food อาหาร Eat eat กิน Energy energy พลังงาน Animal animal สัตว์ Other other อื่นอื่น อื่นอีก Plant plant พืช Both both ทั้งคู่
Herbivore. Herbivore.
สัตว์กินพืช Carnivore carnivore สัตว์กินเนื้อ Omnivore omnivore สัตว์ที่กินทั้งพืชทั้งเนื้อ Cow cow วัว Monkey monkey ลิง Chicken chicken ไก่ Caterpillar caterpillar หนอนผีเสื้อ Hawk hawk เหยี่ยว Butterfly butterfly ผีเสื้อ Lion, lion สิงโต Cat, cat แมว Duck, duck เป็ด Do you know, children, all animals are living things, so they need food, just like us. เด็กๆ รู้ไหมคะ สัตว์ทุกชนิดบนโลกนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิต ดังนั้นพวกมันต้องการอาหารเหมือนกับเรา Food gives them energy to do things. อาหารให้พลังงานแก่พวกมันในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหวร่างกาย There are some animals that eat plants only. They are known as herbivores. มีสัตว์บางจำพวกกินแต่พืชเท่านั้น เราเรียกพวกมันว่าสัตว์กินพืชหรือ herbivores. For example, a horse, a panda, and a caterpillar. ยกตัวอย่างเช่น ม้า แพนด้า และหนอนผีเสื้อ Some animals eat other animals only. They are known as carnivores. และสัตว์บางจำพวกก็กินแต่เนื้อสัตว์ชนิดอื่น ๆ เท่านั้น เราเรียกพวกมันว่าสัตว์กินเนื้อหรือ carnivores. Such as a hawk, a tiger, and a crocodile. เช่น เหยี่ยว เสือ และจระเข้ Omnivores eat both plants and other animals. สัตว์ที่กินทั้งพืชทั้งเนื้อของสัตว์ชนิดอื่น ๆ เราเรียกว่าสัตว์กินทั้งพืชและเนื้อ หรือ omnivores. For example, a monkey and a chicken. ยกตัวอย่างเช่น ลิง และไก่ Exercise B. Write A, B, or C to group the animals below according to the food they eat. แบบฝึกหัด B เด็กๆจงเขียน A B หรือ C เพื่อจับกลุ่มสัตว์ด้านล่างนี้เข้ากับประเภทอาหารที่พวกมันกิน